สวัสดีค่ะ ทักทายจากบ้านสวนเฟริฟาร์ม นะคะ เช้านี้ จะพาไปดูลำไยสีชมพู อีกประมาณสองอาทิตย์ จะจัดส่ง ไปให้ เพื่อนพ้องน้องพี่ และน้องช้าง ที่ สุรินทร์การให้อาหารช้าง สัตว์ใหญ่สัตว์โต ช้างมีบารมี เราก็ได้ทำบุญให้อาหารช้างกัน เดี๋ยวจะพาไปดูว่าลำไยสีชมพู ปีนี้ ออกลูกดกหรือเปล่านะคะ ปลายกรกฎานี้ลำไยสีชมพูก็จะสุก พอดีกินแล้วนะคะ เราจะได้จัดส่งไปให้เพื่อนพ้องน้องพี่และ น้องช้างได้กินกันค่ะ นี่เป็นทางเข้าบ้านสวน หรือว่าเฟริฟาร์มนะคะ ตรงนู้นก็มีต้นลำไยเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นสามแยก นี่ถนนเส้นหลัก ภายในหมู่บ้านค่ะ ภาคนี้ก็จะเป็นบ้านสวน เฟริฟาร์ม ไปเดินไป ที่ ลำไยสีชมพูกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นสวนแก้วมังกร กำลังออกลูก ให้ผลผลิต หกเดือนแก้วมังกรนะคะ นี่ไงต้นลำไยสีชมพู แสงแดด มองไม่เห็นหน้าจอ ไม่เห็นหน้าจอเลย ตรงนู้นก็จะ ข้างบนมีโฮมสเตย์สองหลัง แล้วก็ข้างล่างลงมาจะเห็นเป็นต้นสวนน้อยนาสีม่วง ข้างในก็จะมี ส่วนลำไย ลำไยอีดออีก นี่ค่ะไม่ดูนี่ก่อน ปีนี้ ลำไยสีชมพูดกมาก จะกินยังไงหมดเนี่ย แบ่งไปขายจะได้ราคาไหมเนาะ ถ้าอยากจะเอาไปให้น้องช้างกินนะ ทั้งหมดเลยนะ อีกสองอาทิตย์ อีกสองอาทิตย์ก็ จะใส่ ใส่อะไรเนาะใส่ลังลังผลไม้อะ ส่งไปให้ สัก สี่ห้ากล่อง ไม่รู้ว่าค่าจะส่งจะประมาณเท่าไหร่ กล่อง กล่องหนึ่งก็ น้ำหนักประมาณ ยี่สิบโลแต่เราคงจะใส่ไม่ถึง ก็จะ ด้านข้างด้านบนด้านล่างก็จะอัดไว้ด้วย ใบลำไย นะคะ ชม อีกสอง อาทิตย์ก็มาจาก อีกสองอาทิตย์ก็ เดี๋ยวเราจะมาเก็บลำไยกัน เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิป หน้านะคะ สวัสดีค่ะ